Angel Channel ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆ ประจำวันนี้ได้แล้วค่ะ
จะเป็นเลนมูนวันไหน
มันน่าจะเป็นอะไรเป็นพรุ่งนี้ด้วยซ้ำ
หรอ
โคตรเศร้าวันเนี้ย
มันตูตายอีกแล้วอะวันเนี้ย
มันแบบตัวบวมๆรู้เลยเนี่ยแต่แบบจับแล้วเนื้อมันบวมๆตัว
ใช่ปะ ไหนเขาจับไหน อ๋อเออว่ะ
มันเหมือนตัวบวมอ่ะ
จริงไหม เขาบอกว่าให้ไปเลือกของพี่บุ๋มเก็บไว้ไปแม่บูบี้พี่บุ๋มแล้วไม่ฉันดูหรือว่าเป็นเพราะชุด
ชุดด้วยชุดหนา
น่ะเออเพราะก่อนฉันแบบวันนี้พี่บุ๋มตูตายอีกแล้วดูดิ
ไปได้ยัง ตั้งแต่รูปที่แกถ่ายในรถละ
ทำไมอ่ะ
อยู่กับแม่วัว
แบบ
ฉันแบบ
วันนี้นางตุตาขึ้นอีกแล้วนะ อ่ะไปดีกว่า ตั้งแต่รูปที่เธอถ่ายในรถละ
จริงๆฉันงงมาก
ข อให้ไมค์ใช้ได้นะไม่งั้นเราก็ต้องตะโกนเขา
ก็ไม่ติดยังไงก็ต้องกลับมาถ่ายกองทมอีกแล้วถ้ามีไม่ไป
แล้วถ้ามีมไปอ่ะ
ต้องถ่ายไปเก็บภาพเฉยๆไง วันเวลาดีๆเหล่านั้นเพลงก็จะเข้าเธอยังคงจำมันได้ไหม
โซนี่ ZV-E10 อยู่ไหน
โอ้เดี๋ยวกูไปหาชาให้ใครนี่ละป่ะ มันอยู่ข้างบนเนาะ ต้องเก็บขี้หมาอีกเนาะกระเป๋าก็ไม่ได้เก็บเนาะลีลาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้นอนอยู่ด้วยกันค่ะ
ว้ายจะอ้วกพูดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้อยู่ค่ะอยู่2 วัน 3 วัน
เบื่อขี้หน้าเลยแหละ
แบบเบื่อขี้หน้าเลยค่ะ
จริงทะเลาะกันเลยตลอดชีวิตเลยแหละ
โอ้ได้เลยค่ะไม่ติดเลยค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ อุ้ยไม่สวยขนาดนั้นนะ อะไรขนาด
คนสวยที่สุดในประเทศไทย
โอ้อะไรขนาดนั้นน่ะ
ไปเปิด
เอาแล้วหนูจะเปิดยังไงเปิดไม่เป็นรีโมทอยู่ไหนล่ะ โอ้สวยอะไรขนาดนั้นน่ะ ไหนเปิดไฟโชว์ความสวยดิ คุยกับแม่ก่อน แล้วถ้าไปประตูบ้านไม่เปิดอ่ะ ทำไมวันนี้กลับบ้านเร็วจังอ่ะ
ง่วงนอนเลยสิ
แม่สวัสดีค่ะ
ว่าไปเที่ยวต่อ
คือ เกิดสรุป โซโซโซแล้วหมุนหมุนโซโซ ปัวฟูเทิร์นโซพอแล้วหนึ่งป้ายจึ้งจึ้งปอสีฟ้าเวอร์สวยเกิน
โรงแรมดังมา
หล่อ
กินอาหารฝรั่งเศส
หล่อ จึ้งสับเอวพออู้อะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้เจ้าหญิงแห่งโฮมเพจ
นางร้ายก็นางร้ายเถอะไม่เจอนางลี
อุ้ยแล้วข่าวแล้ว กลัวแม่ล้มมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้มไหมแม่ จื้อ คอลลาเจนอะไรนะคอลลาเจนพิงโก
คอลลาเจนพิงโกที่แม่ลีกาโชว์ผิว
แล้วหัวเข่าก็ไม่กอบแก๊บ
หัวเข่าก็ไม่กอบแก๊บ
เออ